สวัสดีค่ะ หนูหยกค่ะ หนูหยกก็มาแนะนำสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่เพิ่งจะพาน้องมาอยู่อุ้ยทำไมหูหนูตั้งเงี้ยลูกฮะ สมาชิกใหม่ไหนทักทายก่อนเอาหูลง <laughs> น้องเขาเป็นพันธุ์ผสมอะค่ะ น่าจะผสมกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะมั้งไม่รู้หูมันเลยโด่ข้างเดียวเนี่ย แต่จริงๆน้องเป็นหูตกนะเนี่ย น้องเป็นหูตกน่ารักเนาะ น้องเป็นหูตก หูเขาอาจจะแบบอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวบางทีเขาก็เดขึ้นมา <laughs> บางทีเขาก็ตก คือไม่รู้เหมือนกันน้องเขาเป็นอะไร แต่ว่าสนมากค่ะ ชื่อน้องกอหญ้า รู้แล้ว ชื่อน้องกอหญ้า ตกลูกหนูอย่าเอาหูขึ้นสิ <laughs> น้องเขาคงเป็นแบบพันธุ์ผสมอะค่ะ ลองไหมเพิ่งจะมารับค่ะ เอาหูตกไว้ลูก เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นพันธุ์หูตก โอ้เขาพิการทางหูหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ นี่ไง น่ารักไหมตกสิ <laughs> เผลอแป๊บๆก็ไม่ตกอีกแล้ว อ่ะ น่ะ ไง น่ารักละ เห็นไหม บอกแล้วว่าหูตกน่ารักกว่า อ้าว เดขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> เอาว่านี่ก็แนะนำให้ดูค่ะว่าได้สมาชิกใหม่อีกแล้ว ชื่อน้องกอหญ้าเป็นผู้หญิงนะคะ น่ารักนะ น่ารัก <laughs> นี่ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ วันนี้อัปเดตแค่นี้พอ เงียบ เงียบ มาเร็ว มาขึ้นมาเร็ว กดชมความงามของหนูก่อนเร็ว เร็ว น่ารักไหมเนาะ เงียบ